ไหมลูกต้องเข้ามาอีกนิดไหม
โยนทิ้งความทุกความโศกออกมาย่อมาโยกเอาความโศกทิ้งไป
โอ้ยจะตื่นเต้นหน่อยอะจ๊ะ จะวุ่นวายสักนิดนึ
ไผบ่ฮักกะสร้างหัวอย่าใส่ใจ
ง
แฟนคนเดียวบ่ตายเอาใหม่แต่ความสุขทางใจ
สาวก็จะสลวนหน่อย จะวุ่นวายสักหน่อยนะจ๊ะวุ่นวายเหมือนตายวันแรกนิดนึงจ้ะ บรรลุเป้าหมาย
งานบุญอยู่ใส่พอแต่ได้ยินเสียงฝนสิตกฟ้าผ่าเปรี้ยง
ปาร์ตี้ดาวเอียงกะ โอ้ยฉันไม่มีดาวล่ะ
บ่เคยเกี่ยงจักเทือแกงสาว
มีดาว
บ่เคยเบื่อ
เออ
เท่าสันสาดสันเสือย้อนเพิ่นเปิดเพิ่นมือ
มีดาวอ่ะ
ขี้ฝุ่นไงงอ
เออซาสลวนซาสลวน เออ มีดาวว่ะ มีดาวดีมีดาวอร่อยว่ะ มีดาวจ้า คนมันเป็นดาวนะ I'm back
ยังจำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้
นี่มันโยกไงเจ๊แล้วไม่กล้าวางกลัวคว่ำ
เธอเรียกฉันลำใหญ่ฉันเก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมา
ต้องสูงอีกนิดไหม
ดีก็มีถมไปอย่ามาเรียกลำไยทำไมแล้วนะ
นิด เออเว้ย เฮ้ยถ้าเกิดว่าอันนี้เราได้ดาวเราจะทำอะไร
ของนะไม่รักฉันก็ไม่ว่าแต่อย่ามา
หมายความว่าเมนถ้าได้ดาวเยอะเราจะทำไม
ถาม
เฮ้ยได้ดาวเยอะอะ
เธอมองฉันที่อะไร มองที่ใจ
หุย
มองที่หน้าตา
ก็ไม่ต้องขายแล้วสิ
อยาก
ของอะ
วันไหนฉันสวยขึ้นมา เธอนั้นนาจะเรียก อะไร
อีดอกคนมันเป็นดาวเนาะ ปีใหม่หน้าใหม่ไปเลย
น้องวายมี
ไอ้ฉากข้างหลังนี่ก็มีได้นิดหน่อยนะคะเพราะว่าไม่ได้ใช้ค่ะโดนด่าก่อน
น้องโบน้องฮันและ
นะคะ
ก็ยังดี
ก็ยังไม่ถอดออกนะคะเพราะว่าซื้อมาแล้ว 2,500 ต้นคริสต์มาส
ไม่เรียกกันแล้วนี่น้องแฟน้องฟิล์มน้อง
ก็เลยยังใช้ก่อนนะคะขอโชว์ก่อนเพิ่งรวยมานั่งงอที่ผ่านมานี้ค่ะ
เธอหรือจะมีแฟนที่
อุ้ยทำไมอ่ะ
ยังฉัน สวยตรงนี้
อ๋อโอเค
ลูกครึ่งแบบมาริกัน
โอ้ยดาวสวยดาวเลิศดาวเด่นนะคะ
ที่ทันสมัย
หนูดาวเป็นลูกสาวกกอยู่นะคะเนี่ย
จมูกดู
เลิศ
เป็นคมเส้นผมยัง
คนมันเป็นดาวอีดอก
กระเป๋า
ไคลี่เจนเนอร์ก็ทำไม่ได้
กางเกง
ไคลี่เจนเนอร์งง
วายจะเรียกลำไย
พิมรี่พายได้ดาวเยอะกว่า
คิดดูให้